สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้เลยนะครับเขาจะบอกหรือเปล่านะครับโค้ชซามูไรเนี่ยเปรยนะครับจะขออิเนียสต้าเนี่ยแนะนำวิธีปราบสเปนก็คือกระทิงดุนะครับเอาแล้วนะครับ ฮาจิเมะครับโมริยาสุเนี่ยผู้จัดการทีมชาติญี่ปุ่นครับเปิดเผยว่าเขาเนี่ยวางแผนสอบถามอันเดรสอิเนียสต้าครับตำนานชาวสเปนครับว่าจะเอาชนะทีมสเปนอย่างไรในศึกฟุตบอลโลก ก็เพราะว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ซามูไรสีน้ำเงินครับโดนจับมาอยู่ในสายแข็งทีเดียวเลยนะครับอย่างกลุ่ม F เนี่ยมีเพื่อนร่วมกลุ่มก็คือสเปนเยอรมนีและคอสตาริกาครับระหว่างทัวร์นาเมนต์ที่กาตาร์ปลายปีนี้ด้วย อิเนียสต้าครับกำลังค้าแข่งกับวิสเซลโกเบครับในศึกเจลีกวันครับเวลานี้อยู่นะครับซึ่งโมริยาสุเนี่ยมองว่าเขาอาจจะใช้อิเนียสต้าเนี่ยให้เป็นประโยชน์ เราจะไปถามอิเนียสต้าครับว่าจะเอาชนะสเปนเนี่ยได้อย่างไรนะครับกุนซือเลือดซามูไรเนี่ยกล่าวไว้อย่างนั้น ผมรู้สึกสนุกครับที่จะได้เจอกับประเทศที่มีประสบการณ์ในการคว้าแชมป์โลกมาแล้วนะครับอย่างสเปนแล้วก็เยอรมนี เรากำลังตั้งเป้าหมายครับที่จะผ่านเข้าไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศแต่เราเนี่ยจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้จนกว่าจะเอาชนะชาติที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ก่อนก็คือในกลุ่มเขานั่นแหละก็คือสเปนกับเยอรมนีครับแข็งมากๆเราเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อมด้วยความคิดที่ว่าเราสามารถทำแบบนั้นได้นะครับก็คือโทมิยา ขออภัยนะครับก็จะเป็นโค้ชเนี่ยก็จะใช้ อิเนียสต้าเนี่ยจะถามนะว่าจะทำยังไงถึงจะเอาชนะสเปนได้นะครับก็คือโมริยาสุเนี่ยต้องการที่จะเอาชนะสเปนแล้วก็เยอรมนีครับอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะเขาตั้งเป้าว่าอยากไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศให้ได้ครับในศึกฟุตบอลโลกปลายปีนี้นะสำหรับ โอ้โหอะไรเนี่ย สำหรับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ยากนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของเอเชียด้วยนะครับก็ดีที่สุดแล้วครับญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ครับโอ้โหชั้นนำของเอเชียแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทีมไหนนะครับก็ยากที่จะต่อกรอยู่นะครับช่วงนี้สำหรับญี่ปุ่นนะครับก็มีพวกมิโตมะนะครับมีพวกมิโตมะฮาตาเตะนะครับไม่ว่าจะเป็น โอ้โหใครอีกครับก็จะเป็นกองหลังโยชิดะอีกนะครับเล่นดีทุกตัวนะครับ สุดจัดแล้วมีโอ้โหนำทัพมาด้วยคูโบะอีกนะครับมันแน่ๆครับสำหรับญี่ปุ่นปีนี้นะครับจะสู้ได้หรือเปล่าสำหรับสเปนกับเยอรมนีแข็งมากๆครับต้องมาดูในกลุ่ม F เนี่ยมันแน่ๆครับผมว่านะครับทุกคนคิดว่าไงนะก็คอมเมนต์ให้เข้ามาให้ผมทีนะครับ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วจะตอบทุกคนนะครับผมแสดงความเห็นหน่อยว่า จะไปขออิเนียสต้าเนี่ยเขาจะให้หรือเปล่านะครับ วิธีเอาชนะสเปนนะครับต้องดูนะครับ